สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้ วันพุธที่หนึ่งตุลาคมนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่หนึ่งตุลาคมอายุสิบแปดขึ้นไปแล้วทุกๆท่านที่เกิดในวันพุธนะคะ ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศ พุธกลางวันพุธกลางคืนด้วยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ห้าคำถามนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเริ่มต้นที่การงานของเราไพ่ใบแรกคือเจ็ดดาบภาระซ่อนเร้น ไพ่ใบที่สองคือ Knight of Cups นะคะสังเกตภาพนะ ความไม่สบายใจปัญหา ความรุ่งเรืองการก้าวหน้าไปข้างหน้าทำนายว่า ภาระที่ท่านมีอยู่ที่เป็นความทุกข์มีความไม่สบายใจเกี่ยวกับงานจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีท่านจะมีความก้าวหน้าก้าวไกลไปในสายงานของท่านเพิ่มมากขึ้นนะจะประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปิดกิจการงานใหม่หรือว่าสิ่งที่ท่านลงทุนไว้อยู่แล้วจะงอกเงยมากขึ้นนะคะผู้ใดที่รอตำแหน่งงานถือว่ามีความสำเร็จรออยู่นะคะทีนี้เป็นเรื่องของการเงินนะคะไพ่ใบแรกคือ Queen of Cups นะคะไพ่ใบที่สองคือ Death นะคะ แม่ทำนายว่าการเงินในบัญชีของท่านที่มีอยู่แล้วเนี่ย ระวังเรื่องของการลงทุนที่มีพื้นที่เสี่ยงนะคะแล้วก็ท่านที่รอคอยเรื่องโชคลาภลาภลอย มีอยู่นะคะมาจากความมืดนะคะมาจากความสูญเสียบางอย่างคือเป็นทุกขลาภบางอย่างนะคะเอ่อการเงิน จะมีเพิ่มขึ้นจากการที่มี โชคลาภลาภลอย จากการแบ่งปันทรัพย์สินหรือจากคนที่เคยหยิบยืมไปแล้วนำมาคืนขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินในบัญชีเพิ่มขึ้นเป็นเศรษฐีกันนะคะความรักไพ่ใบแรกคือ King of Swords ไพ่ใบที่สองคือ The Moon นะคะแม่ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ Page of Cups นะคะความรักที่ดูเหมือนจะมีปัญหานะคะเชื่อว่าด้วยความที่เราใจเย็นคุยกันดีๆเมตตาให้กันผ่านไปได้ด้วยดีท่านผู้ใดที่ รอคนที่ใช่เขาจะกลับมานะคะเริ่มต้นกันใหม่นะคะครอบครัวที่เคยมีปัญหาอยู่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ถือเป็นเรื่องดีๆนะคะท่านผู้ใดที่รอคอยความรักหรือคนที่รักจะมีโอกาสได้เริ่มต้นกับคนที่ดีๆแน่นอนนะคะขอให้ทุกท่านสมหวังในความรักนะคะสุขภาพไพ่ใบแรกคือ เจ็ดไม้เท้าไพ่ใบที่สองคือสองเหรียญหมุนไม่ให้ไพ่ใบหนึ่งนะคะ หกถ้วยมิตรภาพนะคะทำนายว่าท่านที่มีสุขภาพดีอยู่แล้วอย่าชะล่าใจนะคะให้รักตัวเองดูแลตัวเองนะคะท่านผู้ใดที่มีอาการเจ็บป่วยอย่าชะล่าใจเหมือนกัน ให้เลือกที่จะรักษาตามอาการอย่าปล่อยผ่านนะคะปรึกษาแพทย์ผู้รู้ทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายนะคะ นอนหลับให้เพียงพอและทุกๆท่านนะคะหันมาสวดมนต์นั่งสมาธิกันนะคะช่วยได้จริงๆช่วยได้ทั้งกายและใจนะคะขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพใจสุขภาพกายแข็งแรงทีนี้เป็นเรื่องโชคลาภและลาภลอยไพ่ใบแรกคือเก้าถ้วยนะคะไพ่ใบที่สองคือสองดาบนะคะทำนายว่าท่านที่มีเบอร์ในใจอยู่แล้วเนี่ย อาจจะซื้อขึ้นซื้อลงนะอาจจะมีโอกาสถูกนะเก้านี่เป็นเลขดีเลขมงคลสองนี่เป็นความไม่แน่นอนซื้อคือตามกันต่อไปกันละกันแม่เชื่อว่าคุณมีโอกาสถูกนะทุกท่านโชคดีเป็นเศรษฐีกันนะคะวันพุธนี่เป็นวันพิเศษนะคะมีพุธกลางวันพุธกลางคืนพุธพระเกตุพุธพระราหูนะคะลักษณะของคนวันพุธคือมีคนมี sixth sense มีปัญญานะคะและมีการเหมือนกับ เรียนรู้อะไรได้เร็วนะคะ สีที่ดีคือเขียวเหลืองแล้วก็ฟ้าอ่อน สีไม่ดีคือดำแดงเข้มแล้วก็น้ำตาลนะคะ เลขที่ดีคือ สาม ห้า แปด นะคะ สุขภาพ ระบบประสาท ระบบหายใจ ระบบทางเดินอาหารนะคะ สีอัญมณีที่ดีนะคะ มรกต เพทาย แล้วก็ไพลินสีฟ้านะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่หนึ่ง ตุลาคม ขออวยพรให้ท่านมีความสุข คิดสิ่งใดสมปรารถนา ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีนะคะ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ ทุกๆท่านที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะ มีความสุขความเจริญในทุกๆด้านสมปรารถนา เป็นเศรษฐีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ